พี่คิดว่าพี่ถูกเสมอว่าพี่ไม่อยากรับเงินใครฟรีๆพี่ไม่อยากเปิดรับบริจาคพี่เป็นการขายสบู่พี่คิดว่ามันถูกแล้วน้องอาร์ม
ครับ ครับ
แต่ว่ามามองอีกมุมนึงคือคนเขาก็มองว่าเฮ้ยคือในในเมื่อลูกคุณดังอ่ะแล้วคุณโหนกระแสกับลูกคุณแบบนี้เหรอจนกระทั่งเมื่อเช้าพี่หนุ่มโทรมาหาพี่เองว่าเฮ้ยแม่นิดคือคุณควรหยุดแล้วนะคือไม่หยุดไม่ได้แล้วผมถ้าเวลาเขาเอามาผมก็จริงๆจนพี่มีความรู้สึกเฮ้ยคือถึงขั้นพี่หนุ่มโทรมาขนาดนี้แล้วพี่จะต้องอะไรได้บ้างเพราะว่าสามเณรฝอนี่ทางวัดโทรมาแล้วว่าคือสามเณรฝอนี่อาจจะได้สึกเพราะว่ามันมีกระแสอะไรเข้ามาแล้วซึ่งทางวัดเองเขาก็ไม่ชอบที่มีกระแสทั้งที่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขา
ครับ โอ้โฮ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แม่นิดครับ
ค่ะ
ผมอาร์มเป็นนักข่าวเทนิวนะครับแม่
ค่ะ
พอดีตอนเนี้ยแม่เห็นข่าวในโลกโซเชียลแล้วใช่ไหมครับแม่
เห็นแล้วค่ะเพราะว่าคือหนูพี่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ
เออ ๆคือ ครับ
อืมแต่ว่าอ่าคุณอามองว่ายังไงอันนี้พี่ขอความเห็นดีกว่า
อาคือ คือ คือผม ผมตอนเนี้ยคือมันมีการนำประเด็นที่ ที่เกิดขึ้นตอนเนี้ยของคุณแม่แล้วก็ของ
อืม
ของน้องใบบุญของสามเณรฟอร์ดเนี่ยไป ไปเชื่อมโยงไปเทียบกับประเด็นของเชื่อมจิตว่า
อืมอืม
แม่ทำแบบเนี้ยคือตอนนี้สังคมก็ตั้งคำถามว่าเหมือนแม่เอา เอาลูกเอาน้องเนี่ยมา มา มาหาผลประโยชน์หรือไม่ แล้วต่างอะไรกับทางเชื่อมจิตตอนนี้ครับมันเป็นประเด็นนี้อย่างนี้แม่
ค่ะ อืม
ครับ
ซึ่งเมื่อเช้าจริงๆอ่ะพี่เอ่อพี่หนุ่มทางโหนกระแสก็โทรมาหาพี่ไปบ่อยแหละว่าเออคือพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาเตือนพี่อะไรเพราะว่าอย่างที่พี่บอกว่าพี่อ่ะไม่ได้เปิดรับบริจาคเลยเพราะพี่เชื่อมั่นกับพี่อย่างนี้เนาะอันอันนี้พี่ขอเล่าก่อนเนาะ
ครับ ครับ
เออคือพี่เชื่อมั่นของพี่อย่างนี้ว่าเฮ้ยคือพี่ทำแล้วมันเป็นที่ของพี่เองแล้วมันเป็นเงินของพี่เองสร้างทีเนี้ยอ่ามันมีคนอ่ะอยากจะทำบุญกับพี่
ครับ
ซึ่งพี่ก็เคยพูดในโหนกระแสไปแล้วว่าพี่หนุ่มก็เคยถามว่าคุณแม่ทำอาชีพอะไรพี่ก็ตอบไปแล้วแล้วก็ท้ายโหนกระแสพี่ก็บอกว่าถ้าท่านใดคือพี่ไม่รับเปิดเปิดเปิดรับบริจาคนะแต่หากท่านใดอยากจะร่วมบุญให้เป็นสั่งซื้อสบู่แทนอ่ะพี่ก็พูดอย่างนี้ซึ่งพี่ก็สบายใจมาตลอดเนาะว่าเออพี่ได้ชี้แจงตรงนั้นมันอาจจะคนอาจจะไม่ได้ไปไปดูทั้งหมดทีเนี้ยพี่ก็ในความคิดของพี่นะน้องอาร์มพี่ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคือคนมาทำบุญกับพี่เนี่ยพี่ไม่อยากรับรับเงินใครเปล่าๆแล้วไม่อยากมันเป็นปัญหาตรงนั้นพี่ก็เลยขายเป็นสบู่ไปทีนี้มันกลายเป็นว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าสังคมเขาเขาจะมองพี่ในแบบว่าเฮ้ยคุณเอาลูกมาหากินอันนี้พี่น้อมรับนะ
ครับ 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 ครับ
พี่น้อมรับและพี่พร้อมที่จะแก้ไขในสิ่งที่มันเกิดขึ้นและพี่ก็ขอบคุณทางโหนกระแสขอบคุณทุกๆเพจแหละที่คือต้องพูดตรงๆว่าหนึ่งพี่เป็นคนที่ไม่ได้มองในในส่วนอื่นๆมากจนเกินไปแล้วพี่ไม่เห็นเพจที่เขาโพสต์ลงน้องอาร์มอันนี้พูดตรงๆว่าพี่ไม่เห็นจนกระทั่งพี่ขอกับทีมงานโหนกระแสว่าพี่เขามีใครมีโพสต์บ้างเพราะว่าพี่
ครับครับ
search หาเพจนั้นไม่เจอว่าเออเขาพูดอะไรยังไงเขาก็จะโทรมาถามพี่ว่าแม่นิดเห็นเพจไหมเพราะพี่ไม่เห็นจริงๆ
ครับ
คือส่วนใหญ่อะพี่ก็จะดูแต่ว่าเออหน้า Top News นะแบบว่าผลเออเขาเรียกว่าอะไรนะ YouTube Top News หรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นข่าวออนไลน์พี่เห็นแค่นั้นจริงๆแต่แต่เพจข้างนอกอะพี่ไม่เห็นแล้วพี่ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคือ
ครับ ครับ
อ่าเขาก็ไม่ได้มาบอกพี่ว่าเฮ้ยคุณนิดคุณต้องหยุดนะคุณต้องอย่างนั้นเขาไม่ได้อธิบายให้พี่แบบนี้ไงแต่พี่เข้าใจเจตนาของเขาเขาอาจจะเกรงใจพี่ว่าเออไม่อยากพูดตรงๆแต่พี่พี่ก็ปัญญาน้อยนิดนึงว่าเออพี่จะต้องควรยังไง
ครับ ครับ
แต่พี่ก็มองแค่พี่มุมเดียวไงพี่อาจจะมองในมุมด้านที่สองมันน้อยไปหน่อยว่าเออคือเราก็เชื่อมั่นว่าในเราทำแบบนี้มันถูกต้องพี่มองแค่แค่ฝั่งเดียวของพี่ว่ามันเป็นยังไงแต่ทีเนี้ยพี่ก็มีความรู้สึกว่าพี่ก็มานั่งคิดนอนคิดว่าเออสิ่งที่มัน อ่าคนติเตียนมามันใช่
อืม
อ่าเราจะมามองแบบนี้ไม่ได้เราจะมองว่าเออเราจะเอาความดีแค่ความรู้สึกในส่วนตัวเราเอาไปคนส่วนใหญ่นี่ไม่ได้ละ
ครับ ครับ
เออว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องทุกอย่างพี่น้อมรับ
ครับ
อ่าว่าเอออะไรยังไงพี่ก็พร้อมที่จะชี้แจงในในช่องของพี่อะนะน้องอาร์มว่า
ครับครับ
อ่าในเมื่อมันเกิดขึ้นแบบนี้พี่น้อมรับแบบนี้แล้วครั้งต่อไปพี่จะไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้อีกแล้วพี่จะเรื่องธุรกิจเนี่ยพี่อาจจะหยุดไปเลยพี่อาจจะไม่ขายสบู่เลยอ่าพี่อาจจะบริจาคไปทางวัดทางวารามเลยพี่อาจจะเดินแค่ว่าเออพี่อาจจะทำบริษัทก่อสร้างแค่นั้นมันก็จบ
อืม
ไม่ต้องมีประเด็นอะไรน้องอาร์มคิดว่ายังไงพี่พูดแบบนี้มันโอเคไหม
ครับ ครับ ๆคือ
อืม
คืออย่างงี้ครับแม่
อ่า
คือตอนเนี้ยประเด็นน่ะ คือ อ่า ขายสบู่อะจริง ๆ อะคนเขาไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องขายสบู่ เพียงแต่ว่า
อืมอืม
คือมีการไปแปะหน้าน้องด้วย อย่างเงี้ย บางทีคนเขาก็ตั้งคำถามกัน แบบนี้ครับแม่
อืม
อืม แต่จริง ๆ แล้วอะผมก็ทราบแหละว่าแม่ทำมานานแล้วใช่ไหมครับ
อืมอืมก็ก็มานานแล้วนั่นแหละพี่ก็เลยจะน้อมรับตรงนี้ว่าพี่จะพี่จะแก้ไขแล้วก็พี่จะพี่จะระบายล็อตนี้ให้มันจบจบอืมสบู่ในเรื่องนี้อ่าอ่ามันจะเป็นโลโก้อื่นก็ก็ไม่เป็นไรพี่ก็มีความรู้สึกว่าพี่พี่เข้าใจสังคมในตอนนี้นะพี่เข้าใจว่าเออมันเป็นข่าวพอมันเป็นข่าวแดงขึ้นมาพี่ก็มานั่งคิดว่าเออสิ่งที่พี่ทำมาเนี่ยใช่มันคือสังคมมันติเตียนเฮ้ยทำไมเราที่พี่ไม่ไม่ใช่ว่าพี่ไม่ฟังนะน้องอาร์มพี่ไม่เห็นเพจ
ไอ้ขายสบู่เนี่ยอา ครับ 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 ครับ
อืมพี่ไม่เห็นเพจแล้วก็เอ่อคือพี่ก็ไม่ได้คิดว่าเออบางทีคนพี่เข้าใจว่าบางคนเขาอยากจะเตือนพี่แต่เขาไม่กล้าแต่พี่พูดเสมอว่าถ้าถ้ามีใครมาติเตียนพี่อ่ะพี่จะน้อมรับทุกทุกคำติเตียน
ครับ ครับ
อ่านอกจากที่มันมันมันแรงจริงๆว่าเออพี่อาจจะอธิบายในมุมของพี่แต่พออธิบายไปพี่ก็เข้าใจว่าสิ่งที่อธิบายไปมันไม่ถูกต้องแต่ตอนนี้พี่รู้แล้วว่าพี่ขายสบู่เนี่ยมันไปเอี่ยวกับเรื่องการของบุญอ่าเรื่องทำสถานที่ปฏิบัติธรรมกับสิ่งที่พี่คิดเอาไว้อะมันมันคนละมันคนละประเด็นกันคำว่าคนละประเด็นคือในที่นี้คือพี่คิดว่าพี่ถูกเสมอว่าพี่ไม่อยากรับเงินใครฟรีๆพี่ไม่อยากเปิดรับบริจาคพี่เป็นการขายสบู่พี่คิดว่ามันถูกแล้วน้องอาร์ม
ครับ ครับ ๆ
แต่ว่ามามองอีกมุมนึงคือคนเขาก็มองว่าเฮ้ยคือในในเมื่อลูกคุณดังอ่ะแล้วคุณโหนกระแสกับลูกคุณแบบนี้เหรอ
ครับ
อ่าคือคุณเอาคือคุณฉวยโอกาสเหรออันนี้คนเขามีสิทธิ์คิดอันนี้พี่น้อมรับนะ
ครับ
น้องอามพี่น้อมรับทุกกรณีแล้วพี่ก็พร้อมที่จะชี้แจงใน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 ช่องทางของพี่แต่พี่ก็กำลังยังไม่ว่างอยู่ตอนนี้พี่ก็เลยว่าเออพี่จะอัดคลิปตรงนี้แล้วแต่ว่าสังคมจะมองแบบไหนหรืออะไรยังไงพี่ก็จะขอโทษขอโพยกับสังคมในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ครับๆ ครับ
เพราะอ่าแล้วพี่ก็จะ เอ่อปรับปรุงแล้วก็จะแก้ไขตัวเองอ่าไม่ไม่ให้มันเกิดขึ้นแบบนี้เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าคืออะไรที่เป็นศาสนาที่เกี่ยวกับบุญมันแตะต้องไม่ได้แต่พี่กลับมามันคิดน้อยไปหน่อย
ครับ ครับ ๆ
อ่าว่าเออถ้าจะพูดง่ายๆคิดแบบเห็นแก่ตัวก็ได้อ่ะพี่พี่ใช้คำนี้ดีกว่าว่าเออคือแทนที่คุณจะไปคิดต่ออะไรอย่างเงี้ยอ่าพี่ก็ก็น้อมรับแหละว่าเออจนกระทั่งเมื่อเช้าพี่หนุ่มโทรมาหาพี่เองว่าเฮ้ยแม่นิดคือคุณควรหยุดแล้วนะคือไม่หยุดไม่ได้แล้วผมถ้าเวลาเขาเอามาผมก็จริงๆจนพี่มีความรู้สึกเฮ้ยคือถึงขั้นพี่หนุ่มโทรมาขนาดนี้แล้วพี่จะต้องอะไรได้บ้างจนพี่เขาก็เลยได้เอ่อส่งเพจส่งอะไรที่เขาพูดให้พี่อะนะมาพี่ก็ถึงได้รู้อันนี้พี่บอกตรงว่าพี่ไม่รู้จริงๆเพราะพี่ไม่เคยเห็นเพจพวกนี้เลย
ครับ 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 ครับ
เพจพี่กงพี่เกียร์อะไรอย่างงี้พี่ไม่เคยรู้จักเลย
อืมครับ
อ่านั่นแหละอ่า
ครับ คุณแม่ครับ ทีนี้ผมผม
น้องอาม
ผมถาม
ค่ะ
ผมถามจริง ๆ ครับ คือเงินทำบุญเนี่ย โดยเฉพาะไอ้เรื่องเงิน
อืม
ขายสังฆทาน เงินทำสถานปฏิบัติธรรมเนี่ย
อืม
มีการโอนเข้าบัญชีของแม่ไหม หรือว่ายังไงครับ?
ก็มันก็มีการโอนเข้าบัญชีของพี่เพราะว่าการซื้อสังฆทานน่ะพี่เป็นคนไปซื้อมาจัดเนาะแล้วเวลาพี่ถวายไปก็คือพี่ก็ถวายไปตามตามจริงแล้วพี่เนี่ยคือต้องมองว่ามันมันอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือที่ผ่านมาคือมันก็ทำกันทั้งหมดอ่ะ
ครับ ครับ
อ่ามันก็มีหลายคนทำแล้วพี่ก็ไม่ได้คิดว่าเออมันจะอะไรแล้วมันไม่ได้เยอะแยะมากมายจนขนาดที่แบบว่าเฮ้ยคือคุณร่ำรวยมันไม่ใช่แล้วสถานที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยพี่บอกตรงเลยว่าอย่างเช่นพวกพี่สาวพี่พี่อะไรคือเขาเป็นคนทำซึ่งสถานที่ปฏิบัติธรรมพี่ไม่ได้เปิดรับบริจาคเลย
ครับ ครับ
เอออันนี้พี่ไม่ได้เปิดรับบริจาคเลยอย่างที่พี่ชี้แจงไปว่าแต่ก่อนพี่ถมดินน่ะคือมันมีคนอยากจะร่วมพี่ถมดินซึ่งดินรถคันละสามร้อยบาทอ่าพี่ก็บอกว่าถ้าคุณอยากจะร่วมถ้าคุณร่วมมาสามร้อยบาทเราก็ให้สบู่คุณไปโดยที่พี่ไม่อยากจะไปรับเงินรับทองอะไรของเขามาฟรีๆอันเนี้ยพี่พี่ก็พูดตามความเป็นจริงแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาแม่นิดอย่างนี้มันก็เปิดรับบริจาคพี่ก็น้อมรับถ้าสมมติว่าจะมองไปในเรื่องของบริจาคอะนะน้องอาร์มพี่ก็พี่ก็คิดพี่ก็น้อมรับทุกอย่างอะเออแต่ถ้าถามว่าพี่
อืม อืม ครับ ครับ อ๋อคือ คืออย่างงี้ครับแม่ครับ
ค่ะค่ะ
คืออย่างงี้ แต่ก่อนเนี่ย คือตอนสร้างสถานปฏิบัติธรรมเนี่ย มีการเหมือนรับบริจาคให้ใครอยากจะช่วยถมดิน ใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
ก็สามร้อย ห้าร้อย แบบนี้ ถูกไหมครับ แล้วแม่ก็ให้สบู่เขาไป
ใช่
อ๋อ ก็เป็นเหมือนอย่างงี้ แต่ว่าตอนเนี้ยไม่ได้มีการรับบริจาคอะไรเป็นหลักพันหลักหมื่นใช่ไหมครับ?
ไม่มีไม่มีค่ะตั้งนานแล้วเพราะว่าตอนนั้นพี่รู้สึกว่าพี่เปิดเปิดให้บอกบุญแล้วมันเป็นประเด็น
ครับ
มันก็มี เอฟ ซี ไลน์มาบอกพี่เหมือนกันว่าเฮ้ยแม่นิดคุณทำอย่างนี้ไม่ถูกถ้ามันเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของคุณคุณควรหยุดนะคุณอ่าเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นเหมือนอีกฝั่งนึงอ่าพี่ก็หยุดนะ
ครับ
แล้วแล้วเงินตรงนั้นที่ได้มาน่ะสี่หมื่นกว่าบาทเนี่ยพี่ก็เอาไปถมดินให้กับวัดอีกวัดหนึ่งเป็นเป็นฐานเจดีย์
ครับ
พี่ก็ไม่ได้เอามายุ่งตรงนี้เลยซึ่งตั้งแต่นับบัดนั้นเป็นต้นมาพี่ไม่เคยเปิดรับบริจาคเลยไปไล่ดูสิ
ครับ
พี่ไม่เคยแล้วพี่ไม่ลบโพสต์ด้วยพี่ไม่เปิดรับบริจาคเลย
อืมครับ
เอ่อเงินมันมีที่มาที่ไปอย่างเช่นคนที่พี่สาวที่เขาสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมเนี้ยเขาก็โอนไปเป็นงวดๆให้พี่อยู่แล้วซึ่งตรงนี้อย่างที่พี่บอกเสมอว่าตรงนี้พี่ไม่ได้เปิดรับบริจาคนะน้องอาร์มลองคิดดูการที่รับบริจาคงานมันจะไปเร็วขนาดนี้หรือมันเป็นไปไม่ได้แต่อันนี้พี่ไม่ไปชี้แจงกับสังคมหรอกแล้วแต่ว่าคือจะยังไงถ้าถามว่าสรรพากรตรวจสอบพี่ไหมพี่พี่ยินดีเพราะพี่เสียภาษี
อืม ครับ
อ่าพี่ยินดีพี่พี่ไม่ได้กลัวอะไรเพราะพี่เสียภาษี
อืม
อ่าพี่ยื่นเสียภาษี
ครับ
อ่าอย่างที่ผ่านมาพี่ก็ไม่อยากให้มันมันมีปัญหาพี่ก็เสียภาษีไปย้อนไปอ่ามากกว่ารายได้ที่พี่ที่ที่พี่ได้มาอีกเอาจริงคือพี่ก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงอย่างที่บอกว่าในเมื่อมันเป็นสังคมแบบนี้พี่เข้าใจในทุกอิริยาบถของของของทุกทาง
ครับ ครับ
อ่าพี่ก็น้อมรับทั้งหมดอะแหละว่ามันมันมันเป็นมายังไงถ้าถามว่าพี่ผิดเลยไหมพี่ก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไงเนาะน้องอาร์มพี่ก็เอาไปตามเนื้อผ้าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะพี่น้อมรับและพี่พร้อมที่จะแก้ไข
ครับ ครับ คุณแม่ครับ
ทั้งหมดเลยอ่าแล้วที่
ครับจากนี้เนี่ย จากนี้เนี่ยคุณแม่กลัวที่จะส่งผลกระทบกับทาง
ค่ะ
เอ่อ น้องใบบุญ หรือว่าทางสามเณรฟอร์ดไหมครับแม่
กระทบอยู่แล้วค่ะเพราะว่าสามเณรฝอนี่ทางวัดโทรมาแล้วว่าคือสามเณรฝอเนี่ยอาจจะได้สึกเพราะว่ามันมีกระแสอะไรเข้ามาแล้วซึ่งทางวัดเองเขาก็ไม่ชอบที่มีกระแสทั้งที่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขา
ครับ โอ้โฮ
อืม
คือตอนนี้ทางวัดโทรมาบอก
ใช่
ด อาจจะต้องสึกเหรอครับแม่
ใช่คือพี่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงคือมันเป็นปัญหาคือเณรฟอร์ดเนี่ยเขาได้สึกก็เพราะว่าข่าวออกไปแบบนี้ตอนรอบแรกเขาก็ได้สึกเพราะว่าข่าวเอาไปออกโดยที่ที่ไม่ได้โทรถามพี่ก่อน
ครับ
อ่าก็ได้สึกออกมาจากวัดเก่ามาอยู่อีกวัดหนึ่งก็คือเลยไม่รู้ยังไงคือตอนนี้พี่อยู่กรุงเทพแล้วคือทางหลวงพ่อบอกกับพี่ว่าให้มาพูดคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อให้เขาไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ผู้คนก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแม่เณรอะไรซึ่งคือใบบุญอ่ะพี่ไม่กังวลนะเพราะว่าใบบุญเขาจะมีจังหวะที่เขาต้องสึกอยู่แล้ว
อืม ครับ ครับ ครับ
เพราะพี่ให้เขาสึกอยู่แล้วแต่พี่กังวลว่าคือพี่สงสารสามเณรฟอร์ดว่าคือให้เขาเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยกับการที่เขาจะต้องมานั่งซึ่งเขาก็คิดอยู่ว่าเขาไม่อยากจะมีเรื่องมีราว
ครับ
เอ่อก็ทุกคนก็หลายคนพยายามพูดกับพี่ว่าทำไมไม่เอาน้องเณรฟอร์ดขึ้นมาโซเชียลนู่นนี่อยากเห็นพี่พยายามไม่เอาขึ้นเพราะพี่มีความรู้สึกว่าพี่ไม่อยากไปวุ่นวายกับเขา
ครับ
อ่าแต่มาพอมาวันเนี้ยคือเมื่อสักครู่เนี้ยคือหลวงพ่อทางวัดเนี่ยโทรมาหาพี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นสามเณรเนี่ยอาจจะได้สึกหรืออาจจะได้ย้ายวัดนะถ้าย้ายวัดพี่คงให้ลูกพี่สึกเพราะพี่ไม่ไว้ใจวัดไหนอีกเลย
อืม ครับ ครับ
อ่า
อืม คุ
คือก็นั่นแหละนี่นี่คือผลกระทบในสิ่งที่มันจะตามมา
ครับ คุณแม่ครับ แล้วจากนี้เนี่ย คุณแม่จะยุติการเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องลูกเลยไหมเนี่ยแม่
ค่ะ อะไรนะคะ
จะมีการเผย ยุติเกี่ยวกับการลงคลิปลงภาพอะไรเกี่ยวกับลูก ๆ เลยไหมแม่
พี่ยุติเลยค่ะ พี่พี่จะไม่ลงอะไรอีกเลย
อ๋อ จากนี้ก็คือไม่ลงคลิปอะไรให้ดูแล้วใช่ไหมครับ
อ่า คือถ้าเป็นคลิปเนี่ยพี่อาจจะลงในในความแบบอาจจะเป็นนานาในในความน่ารัก
อ๋ออาจจะเป็นเหมือนแบบน่ารักอะไรอย่างนี้แต่ว่าในเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับหลักธรรมอะไรอย่างนี้จะไม่เกี่ยวกับเรื่องการเออปฏิบัติธรรมอะไรนี้จะไม่ลงแล้วใช่ไหมครับ
อ่าน่ารักแบบนี้ อ่าคือการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้องเหตุปัจจัยว่าเวลามีครูบาอาจารย์จริงๆพี่มองว่าตัวนี้ลงมันก็ไม่น่าจะผิดอะไรมากแต่ว่าเรื่องคำสอนของน้องเนี่ยพี่ไม่ลงแล้ว
ครับ ครับ
อ่าแต่สังเกตได้ว่าพักหลังๆเนี่ยพี่ไม่เอาคำสอนของน้องลงทั้งที่ว่าน้องพูดมาอะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่าพี่มองแล้วว่ามันมันจะมีผลกระทบอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
อ่าถ้าพี่จะลงพี่ก็คงแค่ว่าเออมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมะนะให้อ่า เอฟ ซี อาจจะเห็นบ้างว่าเอ้ยน้องมีความน่ารักเป็นเป็นเณรเขามีความน่ารักแบบนี้นะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยถ้าพี่จะหยุดเลยมันก็อ่ามันคือเขาเรียกว่าอะไรหยุดเลยมันก็ดีค่ะน้องอาร์มแต่พี่มีความรู้สึกว่าบางครั้งบางทีเนี่ยพี่ต้องต้องดูดูจังหวะอีกทีนึงพี่อาจจะหยุดเลยหรืออาจจะเผยแพร่ในในในบางโอกาส
ครับ ครับ
อ่านานๆทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ครับคุณแม่ครับแล้วทีทีนี้เนี่ยเออคุณแม่อยากจะบอกอะไรกับสังคมไหมครับที่ตอนนี้เขากำลังวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันหนักเหมือนหนักพอสมควรเหมือนกันครับ
ค่ะ คุณแม่อยากจะบอกอะไรกับทางสังคมไหมคุณแม่ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าคุณแม่ขอโทษสังคมขอโทษทางเพจทุกเพจ
ครับ
ที่ทำให้ทุกคนไม่สบายใจขอโทษในอ่า เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รู้สึกว่าเอออ่าแม่นิดไม่ควรทำแบบนี้ขอโทษที่แบบว่าบางครั้งบางทีแม่นิดอาจจะมีส่วนคิดน้อยจนเกินไปซึ่งแม่นิดก็มองในมุมของแม่นิดว่าสิ่งที่แม่นิดทำมันถูกต้องแล้วเพราะว่าเราไม่ได้เปิดรับบริจาคแต่เราอยากจะให้สินค้าแทนโดยที่เราไม่อยากจะเอาเงินใครมาฟรีๆ
ครับ ครับ
แต่ตรงเนี้ยแม่นิดแม่นิดคิดว่าแม่นิดมองว่าอ่ามองแค่มุมตัวเองไงคะ
ครับ
อ่าโดยที่ไม่ได้มองว่าอ่าอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่เห็นด้วยแม่นิดผิดพลาดตรงนี้แม่นิดต้องขอโทษอ่าเอ่อ
ครับ
สังคมหรือว่าเพจทุกเพจหรือว่าผู้ใหญ่บางท่านที่ไม่เห็นด้วยกับกับเรื่องนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็สังคมที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ต้องต้องกราบขอโทษแล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปแม่นิดจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะที่มันเกี่ยวกับ
ครับ
หลักธรรมหรือว่าเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาหรือเกี่ยวกับองค์กร ศาสนาต่างๆ
ครับ
พี่ก็จะระมัดระวังให้มันมากขึ้นเรื่องเกิดทุกเรื่องพี่น้อมรับ ทุกอย่างทุกคำติชมทุกคำชี้แนะทุกคำแนะนำพี่น้อมรับและพร้อมที่จะปรับปรุงทุกอย่างค่ะน้องอาร์ม
ครับ ครับ
ก็กราบขอโทษสังคมกราบขอโทษผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านคำพูดใดที่พี่พูดออกไปที่มันกระทบกระทั่งจิตใจหรือว่าไม่ควรที่จะออกจากพี่ปากพี่โดยที่พี่ไม่ได้คิดพี่ไม่ได้ไตร่ตรองออกไปก่อนพี่ขอขอขอโทษมากๆแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจให้พี่อย่างล้นหลาม
ครับ
ขอบคุณมากๆนะคะพี่ก็ฝากเท่านี้พี่ก็หวังว่าสังคมคงจะเข้าใจพี่ไม่มากก็น้อย
ครับ
เอฟ ซี ก็คงจะให้กำลังใจพี่ไม่มากก็น้อย พี่เชื่อว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจในเจตนาของพี่แต่ไม่ว่าผลมันจะออกมาอย่างไรพี่น้อมรับทุกอย่าง
ครับ โอเคครับคุณแม่ครับเป็นกำลังใจให้นะครับคุณแม่
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับครับผมขออนุญาตขออนุญาตนำเสียงคุณแม่ไปเผยแพร่ด้วยนะครับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ครับครับคุณแม่ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะ